คนละครึ่งพลัสล่าสุดพาไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตัง 1. กลุ่มเคยลงทะเบียนกับ 2 กลุ่มไม่เคยลงทะเบียนทำแบบนี้คุณจะได้เงิน 2,000 บาท หรือ 2,400 บาทครับมาดูกันครับว่าจะต้องลงทะเบียนอย่างไรในคลิปนี้เพื่อให้คุณไม่พลาดสิทธิ์ครับก่อนจะไปลงทะเบียนคุณต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อน ก็คือมีกฎเกณฑ์เงื่อนไขนะครับที่กำหนดออกมาว่าการกดลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ยคนละครึ่งพลัสในแอปเป๋าตัง คุณต้องทำในแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับไม่สามารถทำในช่องทางอื่นได้เว็บไซต์อะไรงี้ไม่ได้แล้วณปัจจุบันตอนนี้เหลือเพียงช่องทางเดียวคือแอปเป๋าตังดังนั้นเป็นสาเหตุที่ว่าคุณต้องมีแอปเป๋าตังที่ทำการ สมัครนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยเพื่อพร้อมใช้งานแอปเป๋าตัง G Wallet นะครับ เมื่อคุณเข้าแอปเป๋าตังเนี่ยผมจะพาไปกดจริงด้วยนะว่าจะกดอย่างไรนะครับ การกดเนี่ยคุณสามารถกดได้ตั้งแต่ นะครับก็คือวันที่ 20-26 ตุลาคมนะ ก็คือระยะเวลาเนี่ย ทั้งหมดก็คือ 20 21 22 23 24 25 26 ตุลาคม 68 เวลาเนี่ย6โมงถึง4ทุ่มนะครับของทุกวันก็คือ6โมงเช้าของ4ทุ่มของทุกวันตั้งแต่ 20 ถึง 26 ตุลาคมครับ ในนี้คุณต้องเข้าใจ และเกณฑ์การลงทะเบียนนะครับตรงนี้ สำคัญนะ สำหรับเกณฑ์การลงทะเบียนครับจำนวนสิทธิ์ที่สามารถลงทะเบียนได้นะครับคือ 20 ล้านสิทธิ์นะครับ หมายความว่าจำนวนสิทธิ์ 20 ล้านสิทธิ์เนี่ยถ้าสิทธิ์เต็ม 20 ล้านสิทธิ์ ถึงแม้ว่าจะไม่หมดเวลาลงทะเบียนนะครับก็จะปิดการลงทะเบียนทันทีนะ หรือครับ ครบวงเงินครับจำนวนสิทธิ์เนี่ยไม่เกิน 44,000 ล้านบาทถ้าครบวงเงิน 44,000 ล้านบาทเมื่อไหร่ก็จะปิดลงทะเบียนทันที หรือ ถึงวันปิดลงทะเบียนสุดท้ายครับคือวันที่ 26 ตุลาคม 68 เวลา 4 ทุ่ม 1 นาทีเนี่ยก็จะปิดลงทะเบียนเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเกณฑ์ใดจะถึงก่อนนะครับดังนั้นเนี่ย สำคัญมากๆครับที่คุณจะต้องรีบลงทะเบียน แนะนำว่าให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมวันแรกยิ่งดีตอน 6 โมงเช้านะครับก็จะเป็นคนแรกๆที่ลงทะเบียนได้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับว่าลงทะเบียนได้อย่างไรนะครับจะพาไปทำจริงด้วย ก่อนไปทำจริงนะครับเรามาทบทวนกันแบบรวดเร็วกัน ว่าจะลงทะเบียนได้อย่างไรนะครับสำหรับ กลุ่มอันนี้คือกลุ่มเคยลงทะเบียนนะครับกับกลุ่มไม่เคยลงนะกลุ่มเคยลงทะเบียนคือแค่ให้เขาแอปเป๋าตัง เปิดแอปเป๋าตังมานะครับใส่พิน6หลักนะครับแล้วก็เข้า สู่ได้ในหน้าเป๋าตังนะครับก็ให้เข้า G Wallet นะครับ กดคำว่า G Wallet กดหน้าหลักตรงนี้เข้าไป เสร็จครับให้กดคนละครึ่งพลัสตรงนี้กดคำว่าลงทะเบียน กดปุ๊บเนี่ยก็จะมีให้ลงทะเบียนก็กด ลงทะเบียนขึ้นมานะครับยืนยันการลงทะเบียนตรงนี้สามารถอ่านเงื่อนไขโครงการได้ก็ให้กดลงทะเบียนให้เรียบร้อย พอกดลงทะเบียนเสร็จปุ๊บถ้าได้สิทธิ์เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดผมได้ทำอธิบายไว้อยู่นะครับว่าได้สิทธิ์อะไรยังไงนะโอเคอันนี้คือกลุ่ม แต่ถ้าได้ 2,000 ก็จะขึ้นว่าได้ 2,000 ถ้าได้ 2,400 ก็จะขึ้นได้ 2,400 นะครับนี่เดี๋ยวไปไวเดี๋ยวพาไปทำจริง ของจริงเลย อันนี้พูดเร็วๆก่อน ส่วนในกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนครับเป๋าตังก็เปิดแอปมานะครับอัปเดตแอปเป๋าตังทั้งกลุ่มคนเก่าคนใหม่อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับเปิดแอปเป๋าตังมาใส่พิน6หลักให้เรียบร้อยนะครับ มาหน้าเป๋าตังนะก็ให้กด G Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยให้เข้าไป G Wallet กดหน้าหลักเหมือนเดิม กดปุ๊บเนี่ยก็ให้ทำการกดเข้าไปในคนละครึ่งพลัสนะครับกดลงทะเบียน นะ กดลงทะเบียนเสร็จครับก็จะให้ยืนยันการลงทะเบียนนะครับให้ใส่ข้อมูลรายละเอียดนะครับตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลเอาไว้ครับลงทะเบียนกดยืนยันการลงทะเบียนนะอ่านเงื่อนไขโครงการให้เรียบร้อย นะครับแล้วกดลงทะเบียน เมื่อกดลงทะเบียนเสร็จครับสำหรับคนใหม่เนี่ยก็จะขึ้นว่ากำลังรอผลการลงทะเบียนครับระบบจะแจ้งผลการแจ้งเตือนของแอปเป๋าตังหรือ SMS เนี่ยภายใน3วันนะถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็รอผลครับภายใน3วันแล้วก็กด ตกลงนะครับอันนี้ไปไวๆนะเมื่อแจ้งผลมาแล้วนะครับก็จะขึ้นว่าถ้าคุณได้สิทธิ์ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จคุณสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่29ตุลาเป็นต้นไป อันนี้กรณีแจ้งเตือนในแอปนะครับ กรณีแจ้งเตือนในมือถือของคุณก็จะขึ้นแบบนี้ การลงทะเบียนอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าแจ้งเตือนผ่านแอปก็จะขึ้นแบบนี้ นะ ถ้าแจ้งเตือนผ่านในระบบก็จะขึ้นตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าขึ้นข้อความเนี้ยลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จก็คือจะได้สิทธิ์นะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนผ่าน SMS ครับภายใน3วันด้วยลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จคุณสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะตั้งแต่29ตุลา68นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน แล้วสิทธิ์เวลาคุณจะได้เท่าไหร่ได้ 2,000 หรือ 2,400 ก็ขึ้นอยู่กับสถานะที่คุณได้ถ้าได้ 2,000 ก็จะเขียนว่าได้ 2,000 ได้ 2,400 ก็จะได้ 2,400 นะครับ 2,000 เนี่ยคือผู้ที่ไม่ยื่นแบบภาษีนะครับ โซนได้ 2,400 คือผู้ที่ยื่นแบบภาษีนะครับโอเค ตามนี้เลย แล้วก็เมื่อคุณได้สิทธิ์นะครับเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการก็กำลังใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 โอเคอันนี้คือเร็วๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำจริงกันในแอปพลิเคชันกันครับไปพร้อมกันเลยว่าจะกดอย่างไรนะสำหรับกลุ่มคนที่ไม่เคยลงทะเบียนและกลุ่มที่เคยลงทะเบียนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
การลงทะเบียนครับสำหรับ เริ่มแรกครับก็ให้เข้าเป๋าตังนะ เข้าเป๋าตังเสร็จนะครับรอทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยคุณต้องใส่พินนะครับ นะ ก็เข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เมื่อมันมาอย่างนี้ปุ๊บให้คุณใส่พินนะครับ ขึ้นอะไรไม่เป็นไรครับขอให้มันมาเรื่อยๆให้ที่มันขึ้นนู่นนี่นั่นไม่สามารถทำรายการได้นี้มันเกิดจาก คนใช้งานเยอะนะครับรอสักครู่นะ โอเคก็รอทำการ โหลดสักครู่ บางทีก็นานอยู่นะครับ ปกติแล้วมันจะเร็วมากนะพอคนใช้งานเยอะเนี่ยรวนเลย ก็รอนำดาวน์โหลดจนเสร็จ จนสามารถเข้าได้นะครับ วันนี้ คนเยอะจริง เมื่อทำการโหลดช้ามากๆนะครับคนเยอะมาก ก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าไปได้นะครับ เมื่อเข้าได้ครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือเข้าได้แล้ว ข้อรอค่อนข้างนานอยู่แต่ก็ใจเย็นๆนะครับ นี่กดให้ดูเลย มันจะช้าตอนด้านในเนี่ยแหละ คือมันอันนี้ขึ้นอยู่กับระบบของแอปเป๋าตังล้วนๆเลยนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเพราะว่าเน็ตก็แรงอยู่แต่ว่าแอปเป๋าตัง คือ ในคนใช้งานเยอะเข้าพร้อมกันเยอะนะผมคาดว่าต้องหลายสิบล้านคนนะครับพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ก็ เลยต้องรอนานมาก แล้วก็วิธีลงทะเบียนครับกดที่ตรงนี้นะหรือว่ากดหน้าหลักครับแล้วก็เข้าไปกดลงทะเบียนนะครับถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ย ลองกดตรงนี้ก่อนถ้ากดตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้นก็ให้กดเข้าไปในหน้าหลัก G-Wallet แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ ทั้ง2กลุ่มเหมือนกันเลยนะครับทั้งกลุ่มเคยลงทะเบียนและไม่ลงทะเบียนกดเหมือนกันเพียงแต่กลุ่มไม่ลงทะเบียนเนี่ย ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนจะต้องมีการรอ SMS 3 วันนะครับอย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะ อันนี้ก็รอไปนะครับรอจนกว่ามันจะได้ โอเคก็รอกดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะได้นะครับถ้าได้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ สำหรับเครื่องนี้ได้ก่อนนะครับมากด ลงทะเบียนได้เลย นะครับนะใจเย็นๆค่อยๆกดไป รอ ไปเรื่อยๆนะครับกดเน้นความถี่นะเขาเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้ก็กดตกลงแล้วก็กดลงทะเบียนใหม่ กดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ นะครับ คือคนเขากดเยอะนะครับแล้วผมเข้าไปดูในสิทธิ์เขาลดสิทธิ์ก็ลดเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยแสดงว่ามีคนกดเข้าได้เรื่อยๆ เครื่องนี้ได้แล้วนะครับ กดลงทะเบียน ก็รอไปนะครับหลังจากพอกดลงทะเบียนแล้วเครื่องนี้ก็รอเหมือนกัน นะโอเค ก็รอจนกว่าจะขึ้นให้กดตกลงนะครับ กดไปเรื่อยๆ คือกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อย่างที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้อยู่ครับถ้าแอปเป๋าตังค้างหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย คือหน้าที่ของคุณคือกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นนะครับในหน้าต่อไป อันนี้บ่งบอกว่ามีคนเข้าเยอะนะครับเยอะมากๆก็ เป็นกำลังใจให้ครับ <laughs> ผมก็ทำอยู่นะครับนะตอนนี้ ทำให้ทุกท่านก็กดลงทะเบียนไป เมื่อได้ครับจะเป็นอย่างนี้นะก็ให้คุณกดลงทะเบียนได้เลย ลงทะเบียนก็รอโหลดนะครับทำการรอโหลด นี่แสดงว่าได้ลงทะเบียนแล้วนะครับตรงนี้รอโหลดไป นะกดไปเรื่อยๆครับกดนานอยู่นะก็ใช้เวลากดนะถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นอย่างนี้ครับแสดงว่าได้ร้อยแล้วนะครับคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้วนะครับจำนวนเงิน 2,000 บาทเริ่มใช้สิทธิ์วันที่29ตุลาอย่างที่ผมได้บอกคุณเอาไว้เลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปถ้าคุณได้อย่างเงี้ยแสดงว่าได้แล้วนะโอเคก็ ให้ทุกท่านกดกันได้นะรีบๆกดคือแนะนำว่าวิธีกดเนี่ยให้กดรัวๆนะครับเครื่องนี้เนี่ยอันนี้เป็นรหัสคนที่เคยใช้คนละครึ่งแล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้คนละครึ่งเดี๋ยวรอก่อนกำลังกดอีกรหัสหนึ่งเดี๋ยวกดเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยหน้าสำหรับคนที่เคยใช้คนละครึ่งเฟส5แล้วนะครับคนละครึ่งเฟส5เคยใช้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะก็กดตกลงครับ ก็กดตกลงเสร็จนะครับพอกดเข้าไปตรงหน้านี้เดี๋ยวจะ ดูกันนะ คือพอกดหน้านี้มันก็จะขึ้น ว่าได้รับแล้ว เหมือนเดิมเดี๋ยว มันจะต่างกันนะครับเครื่องนี้เนี่ยมันจะมีขีดอยู่พอดีมันจะได้เห็นความต่างนะอันนี้เดี๋ยวรอก่อนเครื่องนี้ยังกดไม่ได้นะครับเดี๋ยว ลองกดเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปต่อกันครับ หลังจากที่คุณกดลงทะเบียนแล้วนะครับเมื่อคุณกดตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นมาอีกครั้งเหมือนที่สถานะเมื่อกี้นะครับว่าคุณได้รับเงินเท่าไหร่จาก 2,000 หรือ 2,400 บาทนะครับถ้าอยู่ในระบบภาษีก็จะได้มากกว่านั้นนะโอเค ก็จะขึ้นมาตามหน้านั้นโอเคทีนี้เนี่ยรหัสอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยไม่เมื่อกี้อันนี้ได้แล้วนะ <laughs> ให้ดูนี่ก่อนโอเคหมุนจนได้นะครับได้มาวันนี้โอเคอันนี้ มารหัสอันนี้นะครับเป็นสำหรับคนไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็กด ลงทะเบียนไป ก็รอโหลดเหมือนกันนะครับสำหรับรหัสอันนี้ วางไว้ก่อน ค่อนข้างนั่นหน่อยนะ <laughs> พอดีมันอัดหน้าจอไม่ได้เดี๋ยวนี้นะครับ เขาอัดหน้าจอไม่ได้ก็ทำอย่างนี้อันนี้คือรหัสที่ได้แล้วนะครับก็กดตกลงไปก็คือจบนะ เนี่ยนะพอกดลงทะเบียนปุ๊บเขาจะขึ้นมาเมื่อกี้เลยเห็นไหมกดลงทะเบียนปุ๊บขึ้นมา อย่างนี้เลย นะครับโอเคตามนั้นอันนี้ รอนะครับอันนี้เมื่อกี้พอกดไปเมื่อกี้ก็จะขึ้นมาว่ากำลังรอผลลงทะเบียนนะครับสำหรับใครที่ได้สถานะนี้ครับ กำลังรอผลลงทะเบียนระบบจะแจ้งผลผ่านการแจ้งเตือนของแอปเป๋าตังคือ SMS ภายใน3วันอันนี้คือคุณลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในกลุ่มของคุณเนี่ยเป็นกลุ่มคนใหม่พอเป็นกลุ่มคนใหม่ปุ๊บคุณต้องรอผล3วันจาก SMS แล้วก็จะแจ้งตามที่ผมได้บอกต้นคลิปเลยโอเคนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้ถ้าคุณกดไปอีกครั้งครับลงทะเบียนสำหรับกลุ่ม
คนที่ไม่เคยลงทะเบียน
เขาจะขึ้นแบบนี้ถ้าขึ้นอย่างนี้หน้าที่ของคุณคือรอผลลงทะเบียนนะครับ3วันเท่านั้นเอง นะโอเคนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเดิมนะครับก็กดพอกดลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย เขาจะขึ้นแบบนี้ นะอันนี้คือกลุ่มคนเดิมกลุ่มคนเดิมเขาจะขึ้นเลยว่าได้สิทธิ์นะอย่างที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้ทุกท่านนะครับ โอเคอันนี้พาลงทะเบียนจริงแบบนี้โอเคนะเห็นภาพนะโอเคครับ โอเคจบ โอเค ผมก็ต้อง อยากให้ทุกท่านกดได้กันนะครับก็กดกันเรื่อยๆนะผมแนะนำ นะครับอันนี้เนี่ย ต้องรอก่อน นี่ครับเมื่อกดลงทะเบียนปุ๊บก็จะขึ้นกำลังรอผล3วันนะครับ อย่างนั้นคือขึ้นอยู่กับว่าคุณได้อันไหน ถ้าคุณได้อัน ก่อนหน้านะครับก็คือ คุณเนี่ยได้เงินเลยก็คือเป็นกลุ่มคนเดิมนะถ้าเกิดว่าคุณได้รอ SMS 3วันคือเป็นกลุ่มคนใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนกลุ่มคนเดิมคือเคยลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส5นะครับโอเคเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือรอผล3วันก็เดี๋ยวรอผล3วันเสร็จผลก็จะเป็นตามที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอีกนิดนึงนะผมจะเป็นยังไงนะโอเคครับ อันนี้โอเคตกลงไปก่อน
สำหรับคนที่ได้กำลังรอผลลงทะเบียนนะครับภายใน3วันนะก็คือคุณก็ต้องรอผล รอผลยังไงครับภายใน3วันจะมีการแจ้งเตือนในแอปของคุณแบบนี้ครับว่าลงทะเบียนคนละค่าคุณได้แบบนี้นะลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จแล้วคุณสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่29ตุลา68ก็จะได้นะครับ แล้วก็คือผ่านนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณ บางทีเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ นะเมื่อคุณผ่านก็คือผ่านก็จะได้สิทธิ์นะครับไปกดปุ๊บ ตอนที่กดตามที่เหมือนที่ลงทะเบียนก็จะขึ้นมาว่าคุณได้เงินเท่าไหร่นะครับ โอเคตรงนี้ถ้าขึ้นอย่างนี้ครับก็คือ เหมือนกันได้สิทธิ์แล้วนะครับขึ้นอย่างนี้คือเหมือนกันได้สิทธิ์แล้ว ขึ้นอย่างนี้ก็คือเหมือนกันได้สิทธิ์แล้วนะครับ ขึ้น SMS ส่งมาอย่างนี้ลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จนะครับก็คือได้สิทธิ์แล้ว นะฮะโอเคครับ โอเค แล้วก็เมื่อคุณได้สถานะเนี่ย 2,000 กับ 2,400 ถ้าคุณได้ 2,000 ก็ได้ 2,000 บาท ถ้าได้ 2,400 ก็ได้ 2,400 บาท เขาจะขึ้นมาในระบบ นะครับโอเค ตามนี้ครับ
แล้วเมื่อคุณผ่านนะครับพอคุณกดคำว่าลงทะเบียนตรงนี้สถานะเขาจะจากที่กำลังรอผลภายใน3วันนะครับจะเป็นสถานะที่ลงทะเบียนผ่านโอเคเดี๋ยวจะให้ดู จะเป็นสถานะลงทะเบียนผ่านนะครับก็คือกดปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้ถ้าขึ้น 2,000 ก็ได้ 2,000 ถ้าขึ้น 2,400 ก็ได้ 2,400 นะครับจากที่รอ3วันก็จะพอมากดก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าคุณได้ สิทธิ์เรียบร้อยสำหรับคนละครึ่งพลัสนะครับ 2,000 หรือ 2,400 บาทขึ้นอยู่กับตรงนี้ขึ้นเท่าไหร่ขึ้น 2,000 ก็ได้ 2,000 ขึ้น 2,400 ก็ได้ 2,400 บาทครับโอเคเคลียร์นะสงสัยในส่วนไหนพิมพ์มาสอบถามกันได้